สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนดึกๆ วันนี้หนูจะมานำเสนอบอนสีสีบุรีรัมย์ค่ะ คืออันนี้มีลูกค้า เอฟ ไปแล้ว พรุ่งนี้จัดส่งค่ะ น้องจะไปที่ขอนแก่นค่ะ สวยมาก ฟอร์มสวยมาก ใบใหญ่มากเลยค่ะ เทียบกับมือแม่ค้า ต้นนี้มีหลายต้นเลยค่ะ มีหลายหน่อเลย กำลังแทงออกมาเยอะมากเลยค่ะ คุ้มมาก ลูกค้าเอาไปเลี้ยงคือคุ้มมาก ไปเปลี่ยนกระถางหรือแยกหน่อก็ได้ค่ะ ตั้งเป็นฟอร์มแม่ค่ะ ต้นที่สอง ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นสุโขทัยค่ะ สุโขทัย มีหูใต้ใบด้วย สุโขทัย ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ ต้นนี้จะไปที่อุบลค่ะ มีหลายหน่อมาก มีหลายหน่อมาก คุ้มมากเลยค่ะ ถ้าเอาไปตั้งเป็นฟอร์มกอไว้ตั้งแม่หรือจะเอาไป เอ่อ เอาไปแยกกระถางก็ได้ค่ะ ต้นนี้ สังเกตไหมคะว่าสองต้นนี้จะเป็นคล้ายๆกัน แต่ต้นนี้คือยักษ์รณพัฒน์นะคะ ต้นนี้คือสุโขทัย ก็จะมีแตกต่างกันนิดหน่อยที่ลักษณะของใบคือสุโขทัยจะเป็นจุดแต้มสีขาว กับสีชมพู ส่วนยักษ์รณพักษ์จะเป็นลายคล้ายๆ มีสีชมพู สีเขียว แกม สีขาว แล้วก็ไม่มีหูใต้ใบค่ะ ลายคล้ายๆสิ้นไหมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสุโขทัยมีหูใต้ใบค่ะ ยักษ์รณพักษ์ไม่มีหูใต้ใบ สวยมาก อันนี้ก็หน่อเยอะเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ หน่อเยอะมาก เอาไปตั้งแม่หรือแยกกระถางเลยก็ได้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้จะไปที่อุทัยธานีค่ะ แถมแถม ต้นนี้เป็นต้นแถมนะคะ สวยมาก ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีให้มีแบ่งตลอดค่ะ ถ้าถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจทักมาได้ค่ะ มีแบ่งตลอด มีทั้งสีบุรีรัมย์ สุโขทัย ยักษ์รณพักษ์ กระถางก็ประมาณนี้เลยค่ะ บอนไทยโบราณเลี้ยงง่ายๆ แต่กอเยอะมาก นี่ค่ะ เป็น เป็นสูตร น่าจะเป็นสูตรดินด้วยนะคะ ดิน ดินไม่ ดินไม่เป็นดินที่แข็ง ไม่เป็นดินที่หนัก ดินโป่ง เห็นไหมคะ หน่อกำลังจะแตกเลย นี่ค่ะ ดินไม่โป่ง เออ ดินไม่แข็ง ดินไม่หนักค่ะ แล้วก็ ไปย้อนดูคลิปสองคลิปสามนะคะ จะเป็นวิธีการเร่งสีเร่งกอนี่ค่ะ เร่งสีสีสดมากสังเกตไหมคะ สดมาก สีบุรีรัมย์ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ส่วนสุโขทัยก้านใบเขียวค่ะ ก้านใบเขียวมีหูใต้ใบ อันนี้ก็หน่อเยอะมาก ไปใช้สูตรเร่งบอนเร่งแต่กอที่หนูทำคลิปให้ดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ จะให้ลูกประมาณนี้เลย นี่เลย แล้วก็ดินก็สำคัญนะคะ ดินต้องเป็นดินโปร่ง ดินโปร่งไม่อุ้มน้ำ หรือการเจริญเติบโตของรากอะค่ะ ก็มีส่วน ถ้ารากเจริญเติบโตดีก็จะได้ดูดน้ำที่เรารองน้ำใต้ภาชนะด้วยค่ะนี่ ส่วนต้นนี้ยักษ์รณพักษ์ ยักษ์รณพักษ์กับสุโขทัยก้านใบสีแตกต่างกันเลยนะคะเนี่ยสุโขทัยก้านใบเขียว ยักษ์รณพักษ์ก้านใบออกน้ำตาล น้ำตาลอม น้ำตาลอมดำค่ะนี่ เนี่ย ไม่มีหูใต้ใบนะคะ ไม่มีหูใต้ใบ คล้ายๆกับสุรเสนแต่ไม่ใช่สุรเสนนะคะ นี่แต่กอเยอะมากเหมือนกัน ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาประโยชน์ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็บอนสีสวยๆมาให้พี่ๆน้องๆชมก่อนนอนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ดูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องค่ะ ขอบคุณค่ะ